สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่เบสมีเพื่อนเล่นด้วยนะคะ น้องมุก รถไฟ น้องมุกเอง แมคโครตักเร็ว ตักของเร็ว ของไหม โอ้โห เอาช่วยกันตักหินเร็ว ช่วยกันตักหินเร็ว โอ้โห ใกล้เต็มคันแล้วเนี่ย อ่าช่วยกันตักหิน อ่าพี่เบสช่วยกันตักหินใส่เร็ว อ้าวมา มีคนละอันแล้ว ช่วยกันตักเลยนะคะ นี่ อ่า ตักดินใส่ให้เต็ม ไหนเต็มไหม อ่าน้อง น้องมุกตักใส่กระบอกสีฟ้าก็ได้ค่ะ นู่น ไหนอันสีฟ้านั่นน่ะถ้วยสีฟ้าตักเลย นั่นแหละ คนละอัน นั่นแหละ ตักหินใส่เลย โอ้โห พี่เบสเต็มยังคะ เต็มยังลูก เต็มแล้วเทเลย เต็มแล้วเทเลย ตุ้ม <laughs> อ่า มุกเต็มยังลูก เต็มยังคะ อ่า เต็มแล้วเทเลย มุกเต็มแล้ว ไหน อ่า ตักใส่ตักใส่เร็ว ตักใส่ ตักใส่เลย ไหนตักสิ ตักสิ ตักสิ พี่เบสก็ตักใส่ของพี่เบสเร็ว อ่า น้องมุกเต็มแล้ว น้องมุกเทเลย อ่า เทแล้ว ไหน ของเบสล่ะ เต็มหรือยัง ของเบสเต็มยังครับ โอ้โห ตอนนี้นะคะกำลังเป็น อ่า วิศวกรนะคะ ตักทรายนะคะ อะไรนะ เอาตักหิน ตักหินค่ะ ผิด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  อ่ะน้องมุกเต็มยัง อ่ะเต็มแล้วเทเลย อ่ะพี่เบสตักเร็ว ตักเร็ว อ่า ไหนเต็มยังลูก ของหนูเต็มยังครับ เต็มยัง อ้าวน้องมุกตักจะเต็มอยู่แล้วเนี่ย แข่งกันเร็ว น้องมุกจะเต็มแล้วเบสเร็วเร็วว้า <laughs> อ่ะตักใส่เร็ว ตัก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 ไหนของเบสอยู่ไหน นู่นที่ตัก เอามาใส่สิ เอาหินใส่ อ่ะ อ่ะ ช่วยกัน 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 ช่วยกันเร็ว ของหนูคนละอัน คนละอันเลย อ้าวตักหินใส่เร็ว นะช่วงนี้ช่วงโควิดนะไม่ไปทะเลนะคะ ตักหินหน้าบ้านก็พอนะ อ่ะ ไหนพี่เบสตักใส่เร็วพี่มุก ตักจะเต็มอยู่แล้วเนี่ย พี่เบสยังไม่ได้สักเม็ดหนึ่งเลย เอา ทำไมอ่ะ ทำไมเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น โดนหน้าเหรอ อ่ะเช็ดเลยอ้าวตักเร็วตัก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  <laughs> อ่ะนั่งเลยนั่งเลยโอเค อืม ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร ทำอะไรนี่ อ๋อพี่มุกเต็มแล้วเนี่ยพี่เบสไม่ได้สักเม็ดหนึ่งเลย อ่ะตักเข้าเนี่ยของตัวเองอ่ะเนี่ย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 เอา หน่อยทำหน่อยทำให้หนูหน่อยอ้าวน้องเบส ตักใส่เลยน้องหนูตักไม่ได้ อ่านี่ เออพี่มุกตักได้แล้วเนี่ย หนูตักได้ไหม ตักได้ไหมครับ โอ้โหพี่มุกตักเต็มแล้วเทเลยลูกเต็มแล้วก็เทเลย เย่ เต็มแล้วอ้าว พี่เบส ถึงไหนแล้วลูก ถึงไหนแล้วโว้ย ทำไมอย่างนั้นน่ะ <laughs> ทำไมอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยที่หัว <laughs> ที่ ที่หัว เบส อะไรอยู่บนหัว พี่มุกบายบายหน่อยค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะจุ๊บหมูมีจุ๊บด้วยขอบคุณค่ะ